สวัสดีฮะกลับมาแล้วพบกันที่ช่อง kickoff2u อีกเช่นเคย ช่องเก่าโดนแบนไปนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องใหม่ของเราด้วย ข่าวสารฟุตบอลครบวงจร วันนี้ขอเสนอ น้อยไปเดมเบเล่ยังไม่โอเค ค่าเหนื่อยที่เชลซีเสนอให้ สปอร์ตสื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญาระบุอุสมานเดมเบเล่ยังไม่ถูกใจข้อเสนอของเชลซี แม้ว่าอีกฝ่ายจะให้ค่าเหนื่อยสูงกว่าที่บาร์เซโลนาพร้อมจ่ายให้เขาก็ตามอุสมานเดมเบเล่กองหน้าบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลีกาสเปนยังไม่พอใจกับข้อเสนอที่เชลซียื่นให้เขาพิจารณา ตามรายงานของสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของแคว้นกาตาลุญญาเดมเบเล่จะหมดสัญญากับบาร์เซโลนาในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ส่งผลให้อนาคตของเขาเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมา โดยเป็นที่เชื่อกันว่าชาบีอินัตตาเทนเนอร์อาซูกาน่าอยากรั้งตัวเขาไว้ให้ได้ขณะที่โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีก็อยากร่วมงานกับแข้งชาวฝรั่งเศสอีกครั้ง หลังจากพวกเขาเคยทำงานด้วยกันที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทั้งนี้สปอร์ตเสริมว่าเชลซียื่นข้อเสนอให้เดมเบเล่พิจารณาแล้ว โดยทางสิงโตน้ำเงินครามให้ค่าเหนื่อยสูงกว่าที่บาร์เซโลนายื่นให้ด้วย แต่แข้งวัย 25 ปีก็ยังไม่พอใจกับค่าเหนื่อยที่ทีมดังจากอังกฤษเสนอให้อยู่ดี โดยเขามองว่าทีมระดับเชลซียังสามารถให้เงินสูงกว่านั้นได้อีก แต่ทางสปอร์ตก็ไม่ได้ระบุว่าค่าเหนื่อยที่เชลซียื่นให้นั้นอยู่ที่เท่าไหร่ สื่อเจ้าเดิมบอกด้วยว่าทันทีที่รู้ถึงข้อเสนอจากเชลซีแล้วนั้นเดมเบเล่ก็ถึงขั้นติดต่อไปหาชาบีเลย ด้วยความหวังว่าบาร์เซโลนาจะให้ข้อเสนอแบบใหม่ที่ให้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น แต่ทางบาร์เซโลนาก็แสดงจุดยืนว่าจะไม่เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเขาอีกแล้ว เพราะพวกเขาก็มีปัญหาด้านการเงินเป็นทุนเดิมเช่นกัน บาร์เซโลนาและเชลซีบอกกับเดมเบเล่ด้วยว่าให้รีบตัดสินใจอนาคตของตัวเองซะ หลังจากตอนนี้ทั้งสองสโมสรกำลังพยายามวางแผนเกี่ยวกับขุมกำลังของพวกเขาสำหรับการสู้ศึกฤดูกาลใหม่อยู่ แถมการเก็บตัวช่วงปรีซีซั่นใกล้เข้ามาแล้วด้วย ยังไงก็แล้วแต่เจ้าตัวนะฮะเอาละฮะฝากไว้เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่อง kickoff2u ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ